อย่างนั้นเพราะว่า
ผู้ใดไปกับไปไทยแหมมันเป็นมันเป็นพื้นที่ความปลอดภัยของสิไปไทยแล้วทางเขาถ้าออกบานใช่ไหมก็บ่ได้ดี
ไลฟ์ เออเนี่ยพี่พี่บอกว่าฉันเห็นด้วยมากเลยนะพูดจริงฉันเห็นด้วยกับเธอมากเลย คือ อันหนึ่งพี่เพิ่งอันหนึ่งเราเพิ่งขอจัดรูปที่ดินเศษ โน่นนี่นั่นนั่นสินะก็เลยว่าเออ คนกับไปถ่ายโลกโซเชียลบอกหลาย
ไม่ถ้าแบบ
กูกับ
ถ้าแบบว่าโอกาสแบบงานทำบุญอะไรเงี้ยหรือแบบไปด้วยกันแล้วไปถ่ายไม่ว่ากันเออแต่แบบอยู่ที่คืออยากไปไทยขี่มอเตอร์ไซค์ไปไทยมันกับบ่ได้ดี
ไอ้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้ โอ้เธอพื้นที่ไพรเวทได้บางครั้งอ่ะ
แม่มันก็มีสร้างมีอย่างมีของเขาทรัพย์สินสร้างเนี่ยหันเนี่ย
ใช่มันมีของของเราแล้วที่สำคัญเราไม่รู้ว่าเขารู้ว่าคนทางนอกน่ะเขาเธอมีชาชินมันหลายแต่ขนาดอีสานนครศรีเทศอันรั่วรถน้ำไปถึงตั้งรั่วน้ำไป ตั้งรั่วรถน้ำกูอยู่หัวหลายสู
เออ อืมอืม
เออสั่นล่ะ
อยู่ใส่นี่อยู่อยู่ร้านบอก
คิดถึงคิดถึง อยู่ร้านเบาๆ
อืม
พรุ่งนี้มาขอนแก่นไหมเนี่ย
มามามาเจอกันเมือง
เออเออพรุ่งนี้ไม่โทรหา
เมืองนัดพบแน่พูดสู่พูดคุยแน่
เขียนเลยหาพัน
พูดคุยแน่นอนจ้ะแค่นี้
ศูนย์
ตอนนี้
ร้อยใบได้อยู่ แต่มันจะใหญ่กว่า
ผู้ใหญ่เขาก็ใส่ไป
เขียนรวดห้าพัน เขียนรวดมาเป็น ใหญ่กว่านิดนึงอยู่ในห้าสิบบาท
นี่แหละใช้เป็นบอกกัน
กัน